วิ่งตาม นี่ครับวิ่งตาม เดี๋ยวไปคืนแม่ก่อน คุณแม่ ดูเด็กๆด้วย เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เด้อมีข้าวเหลือ เนี่ยเล่นอยู่นี่แหละนี่ลง กับคุณแม่อยู่นี่แหละ มอมแมมหมดเลยนะครับผม ไปเล่นฝนตกมาวันนี้ก็ฝนตก วันนี้ก็ไปช่วยเข้าเวรเพื่อนข้างนอกนะครับเพิ่งกลับมา ก็ได้ข้าวมาครับข้าวเหลือไม่ได้กินตอนกลางวันนะครับนี่ หัวอาหารกระป๋องกับข้าวนะครับผม คลุกน้องๆก่อน เดี๋ยวไปล้างให้ใหม่ ล้างไว้ก่อน โอเคได้แล้ว ไปตั้งให้น้องก่อน นี่ด้วย แบ่งให้น้องๆเข้ากันนะครับ เอา กินไป น้ำดื่มก็ใส่ให้ตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเขา หิวเขาก็มากินเอง แป๊บเดียวครับผมหมดแล้ว อร่อยนะครับหัวอาหารเม็ดผสมกับข้าวแล้วก็ผสมอาหารกระป๋องด้วย วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวน้องหิวเดินผ่านมาน้องก็จะมากินเองนะครับผม อ้าวมาแล้วมาแล้วเด็กๆมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมอมแมมหมดเลยครับผม ฝนตกฝนตกไปเล่นน้ำมาแน่เลยดูสิ นี่ ไหนดูไหนดู น่าน่าตามมาแล้วน่าจะตามมาเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดก่อน ดูครับ ฝนเปียกหมดเลยวันนี้ เทกระจาดหมดเลยครับวันนี้ฝนตก ไม่มีใครอยู่เลยวันนี้ก็ไปทำงานกันหมดนะครับ ผมก็เพิ่งมา โอ้ดีใจมากโอ้ยดีใจมากเลยครับผม คิดถึงก็ดิ คิดถึงครับโอ้โห ใจเย็นเดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาคลุกให้เนาะมีข้าวเหลืออยู่ วันนี้มีของอร่อยด้วยมีอาหารกระป๋องด้วยวันเนี้ย โอ้โห น้องสนมากเลยครับผม นี่ครับเอามือปัดไว้ เล็บน้องคมครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอาหารมาคลุกให้นะมีข้าวเหลือเด้อ โอเคนะ เดี๋ยวมาจัดการล้างอะไรให้ก่อนให้สะอาดก่อนโอเค ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยววางข้าวของก่อน ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูแลน้องๆ นี่นะครับ พี่ๆเขาก็รักน้องนะครับผม นะ ช่วยกันเลี้ยงน้องนะครับนะเล่นกับน้องเห็นไหม นะเห็นไหมครับผม ร้องหาแม่แล้ว มาไกลก็ร้องหาแม่แล้ว นาน งอแงครับนน เอาน้องเสาะกราวดูน้องหน่อย น้องเสาะกราวก็กำลังเลี้ยงน้องนะครับเห็นไหม ไหนดูหน่อย วิ่งตาม นี่ครับวิ่งตาม เดี๋ยวไปคืนแม่ก่อน คุณแม่ ดูเด็กๆด้วย เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เด้อมีข้าวเหลือ เนี่ยเล่นอยู่นี่แหละนี่ลง กับคุณแม่อยู่นี่แหละ มอมแมมหมดเลยนะครับผม ไปเล่นฝนตกมาวันนี้ก็ฝนตก นี่ก็เป็น แม่บัวบานนะครับผม นี่นี่แม่บัวบานก็โตเป็นสาวแล้ว อันนี้เป็นพี่สาวของ น้องๆนะครับ เนี่ยมาช่วยแม่ดูแลน้องด้วยไหม <laughs> เออ นี่กินนมก่อน เดี๋ยวค่อยเอาหัวอาหารมาให้จะได้บำรุงนมหน่อย โอเคนะ แม่น่าจะรำคาญนะครับผม เดินหนีแล้ว ตามแม่ไป อันนี้ก็กลิ้งอยู่นี่แหละยาว ไปไหนมาแล้วนี่ไปไหนมา อะ แล้วจมูกไปโดนอะไรมาแล้วนี่เป็นรอยแผล ไหนดูซิ โอ้ยสงสัยจะไปมีเรื่องมาแน่เลยเดี๋ยวดู ไม่ให้จับนะครับนี่กลัวเจ็บแล้วไง ไหนเดี๋ยวเอายามาทาให้ เดี๋ยวค่อยเอายามาใส่ให้เด้อ นี่แผลในนี่นี่เห็นไหม น้องรู้นะครับน้องไม่ให้จับนี่ มันจะเจ็บแหละ เออ ดูดูดู <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน เป้ผมนะครับผม แกะเป้ดูก่อน ของเยอะหน่อยอันนี้ข้าวเหลือนะครับผมใส่ถุงมา ใส่เป้มาเลย นี่ นี่ครับ ข้าวเหลือนะครับผม ห่อใหญ่อยู่วันนี้ไม่ได้กินนะครับห่อไป วันนี้ก็ไปช่วยเข้าเวรเพื่อนข้างนอกนะครับเพิ่งกลับมา ก็ได้ข้าวมาครับข้าวเหลือไม่ได้กินตอนกลางวันนะครับข้าวที่เขาห่อไปให้ก็แบ่งให้น้องๆนะครับผม ห่อมาด้วยเดี๋ยวจะเอาไปคลุก ใส่ หุงอาหารแล้วก็อาหารกระป๋องนะครับน้องๆจะได้กินดี จะได้กินอร่อยบ้าง ไปกัน นี่ หัวอาหารกระป๋องกับข้าวนะครับผม คลุกน้องๆก่อน ได้แล้ว น้องๆคงชอบใจเลย มาเด็กๆมา ห้อยไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเอาถาดเอาอะไรมาล้างก่อน ถาดโดนฝนหมดเลย เดี๋ยวไปล้างให้ใหม่ เปื้อนหมดเลยครับ ล้างน้องๆก่อนโดนฝนนะครับผม เก็บไม่ทันเพราะว่าฝนตกเขาไปทำงานข้างนอกกันหมดนะครับ ต่างคนต่างติดภารกิจก็เลยเก็บไม่ทัน ทุกครั้งที่ผมกลับมาจากภารกิจผมก็จะมารีบทำอย่างนี้แหละจะได้เสร็จนะครับผม ก็รีบทำให้น้องๆก่อนเพราะว่าภารกิจอะไรที่ ของเราเองนะครับยังมี แต่ว่าภารกิจน้องๆจะทำให้เสร็จก่อนผมจะรีบทำให้ไวที่สุด มันจะเปื้อนดิน ฝนสาด ลืมไปนะครับผม ไปถอดชุดก่อนรีบจัด ถอดชุดก่อนเดี๋ยวจะได้สะดวกขึ้น ผมจะล้าง นี่นะครับกลับมาทุกครั้งก็จะแบบนี้แหละมีเวลาว่าง ล้างทำความสะอาดให้น้องนะครับผม อืม วางไว้ก่อน โอเคได้แล้ว ไปตั้งให้น้องก่อน นี่นะครับผมข้าวเหลือ นี่อาหาร เป็นอาหารกระป๋องนะครับ อืม นี่ก็เป็น ข้าวที่เหลือมานะครับ เป็นข้าวที่เหลือมานะครับนี่ผมก็จะ คลุกให้ ทุกครั้งที่ไปปฏิบัติภารกิจข้างนอกมานะครับผมก็จะ มีข้าวเหลือมาคลุกผสมกันไป น้องจะได้กินอร่อยขึ้นนะครับ คลุกเลย อืม โอ้หอมมากเลยครับผม มันจะอร่อยเลย นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวแกะไปก่อน เป็นน้ำด้วยพอดีแหละน้องๆชอบเลยกินได้เยอะ นี่ แบบก้อนก็มี ส่วนนี้เป็นแบบน้ำนะครับผมนี่แบบน้ำ ได้เหมือนน้ำแกงคลุกให้ เทราดเลยนะครับ น้องๆอืม หอมมากเลย โอเค นี่ เทราดเลยจะได้เยอะๆหน่อย นี่ก็จะเป็นอันนี้ไม่เป็นน้ำนะครับผมจะเป็นแบบ เหนียวๆหน่อย เทลงไปผสมให้น้องนะครับ โอ้โหแน่นหน่อยนะครับผมใช้มือแคะออกเลย โอเคครับ ขยำขยำใส่เลย นี่นะครับผม เอาหัวอาหารเม็ดมาใส่ด้วยจะได้พอนะครับ ใส่ลงไป น้องจะได้หอมขึ้นนะครับผม นี่จะได้อิ่มกัน โอเคได้แล้ว เดี๋ยววางไว้ก่อน ผมก็จะขยำใส่อาหารเม็ดด้วยนะครับ น้องก็ได้หอม นี่ครับเสร็จแล้ว หัวอาหารนะครับผมคลุกใส่ข้าวด้วยแล้วก็ มีอาหารกระป๋องแล้วก็อาหารเม็ดนะครับผม คลุกผสมกันน้องจะได้ กินดีนะครับผมจะหอมขึ้น เดี๋ยวผมไปให้ก่อนนะครับผม แบ่งกัน <laughs> รีบให้น้องก่อนครับวันนี้ วันนี้ให้ฝั่งนี้ก่อนฝั่งโบสถ์มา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  มามามาเด็กๆนี่ด้วย แบ่งให้น้องๆเข้ากันนะครับ เอา กินไป ครับกินดีมากเลย นี่นี่มามามา นี่ครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งค่อยไปคลุกให้นะครับผม ให้ฝั่งนี้ก่อน เอา มาเลยมา นี่ครับ แบ่งกินกัน น้ำดื่มก็ใส่ให้ตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเขา หิวเขาก็มากินเอง ตัวเล็กยังไม่อยากให้กินนะครับผม น้องตัวเล็กเพราะว่า กลัวน้องยัง กระเพาะไม่ค่อยดีย่อยยังไม่ค่อยได้ก็เลยให้กินนมแม่ไปก่อน นี่ก็จะบำรุงนมแม่นะครับผม นี่ให้กินรวมกัน เห็นไหมครับนี่ นี่แม่รจนาครับมากินด้วยเห็นไหม น้องๆก็จะหวงหน่อยหิวนะครับ โชคแบ่งแบ่งน้องกินด้วย นี่ครับเราต้องคอยสอนน้องนะครับเวลาน้อง ทะเลาะกันก็เราก็ค่อยๆเตือนนะครับโชค จะดูน้องแบ่งน้องกินด้วย แป๊บเดียวครับผมหมดแล้ว อร่อยนะครับหัวอาหารเม็ดผสมกับข้าวแล้วก็ผสมอาหารกระป๋องด้วย โอเคเลย กินแค่นี้ก็โอเคแล้ว อืม ให้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับผม ดูน้ำดูอาหารให้น้องฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ผมอยู่เดี๋ยวไปคลุกให้น้องๆฝั่งนี้ด้วย นี่ครับ น้ำแล้วก็หัวอาหารนะครับผมให้น้องๆวางไว้ข้างนี้นะครับผม เพราะว่าฝนตกหน่อยก็จะหลบฝนนะครับผมจะมีที่ร่มหน่อย ใส่หัวอาหารไว้แล้วก็น้ำดื่มด้วยนะครับ วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวน้องหิวเดินผ่านมาน้องก็จะมากินเองนะครับผม น้องหิวน้องก็จะมากินนะครับ เพิ่งกินนมแม่อิ่มก็มาหลับนะครับนี่ มอมแมมหมดเลย ฝนตกนะครับผมนี่ท้องป่องเลย กินนมแม่อิ่มก็มานอนขี้เซาอยู่แบบนี้แหละ แม่น้องแล้วก็พี่ๆอะไรเขาก็ไปเล่นกันหมดนะครับอิ่มแล้ว พวกเขาเนี่ยก็อิ่มเหมือนกันกินนมอิ่ม นอนอย่างสบายใจเลย เพื่อนๆพี่ๆ เขากินอิ่มแล้วเขาก็ไปเล่นกันนะครับผม แม่เขาก็อิ่มแล้วเหมือนกัน แม่น้องก็อิ่มนะครับผม กินอิ่มแล้วก็มาให้น้องๆกินนมอิ่มน้องๆก็มานอนอยู่ ผมก็มาดูนะครับ กำลังหลับนะครับนี่ยังไม่ตื่นเลยยังขี้เซาอยู่เลย น้องก็เพิ่งกินนมอิ่มนะครับนี่กินนมอิ่มเสร็จก็มานอนหลับ หลับขี้เซานะครับนี่ ตื่นตื่น <laughs> เหมือนยังง่วงอยู่เลย ง่วงไหมนี่ น่าจะง่วงนะครับผมเพิ่งกินนมอิ่ม ท้องป่องทุกตัวเลย ครับ วันนี้ก็ให้หัวอาหารน้องเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูแลอีกฝั่งหนึ่ง นี่หลับแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวน้องๆนอนก่อนนะครับไปนอนเลย ไปหาอาหารฝั่งนู้นก่อนตรงนี้แหละหลับตรงนี้แหละ